ถูกแล้วนึกว่ากดจดคอนเทนต์มาผิดสวัสดีทุกคนค่ะครูพี่ตุ้มมาแล้วค่ะ วันนี้วันอะไรอัปเดตกันหน่อย เช้าวันพุธที่4 มิถุนาเนาะวันเดือนปีนะคะผ่านไปอย่างรวดเร็วแป๊บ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 ก็ครึ่งปีแล้วเราเพิ่งฉลองปีใหม่กันแป๊บแป๊บนะคะตอนนี้ก็คือเดือนใหม่ของเดือนมิถุนาแล้วนะคะ ตามมาเรียนกันครูแชร์แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะ วันนี้คอนเทนต์พิเศษค่ะ3 หรือ 4 เคล็ดลับว่า3เคล็ดลับนะคะในการมีชะตาขาขึ้นในทุกเศรษฐกิจในทุกสภาวะเศรษฐกิจพวกเราว่าของขึ้นไหมเมื่อกี้ถามแอบถามพี่น้อง 4L ละว่าเป็นยังไงบ้างทุกคนได้ยินว่าเศรษฐกิจไม่ดีของราคาแพงขึ้นครูถามพวกเรานะคะถามพี่น้อง 4L ที่อยู่ที่นี่เขาก็บอกว่าของขึ้นจริงๆพี่ครูไม่รู้เพราะครูไม่ได้ซื้อของเข้าบ้าน ส่วนมากครูก็แบบฝากตังไปแล้วก็ซื้อหรือไม่ก็แม่โสภาซื้อกับข้าวกับปลาหมูไก่หมูเห็ดเป็ดไก่ข้าวสารอาหารแห้งอะไรอย่างเงี้ยครูไม่รู้แต่ปรากฏว่าเมื่อกี้ถามพวกเราพวกเราบอกของขึ้นจริงๆเนาะ กลัวไหม อีปี้เนี่ยก็ถามตึงวันถามว่ากลัวก็ สู่เขาตึงมากลัวเพราะว่าอีปี้ถามสู่เขาตึงวันไหมเนาะสู่เขากลัวก็ มันต้องใส่หัวทั้งข้างในแอบกลัวนิดนึงเป็นยังเอาข้างนอกข่มข้างในเว้ย เมื่อวันก่อนเราพูดเรื่องความกลัวเนาะ คือความกลัวเนี่ยถ้าเรากลัวมันนะมันก็จะสั่นสะเทือนเรียกอะไรที่เรากลัวเช่นกลัวเศรษฐกิจไม่ดีกลัวเงินเฟ้อกลัวอะไรอีกกลัวข้าวของแพงกลัวเงินไม่พอใช้กลัวสารพัดเมื่อเรารู้ว่าเรากลัวเหมือนไปทำ session วันนั้นอ่ะนะเราก็ต้องถามกลับเข้าไปข้างในว่า เธอรู้สึกยังไงตอนนี้เธอกลัวเหรอไม่เป็นไรนะยอมรับมันเปิดประตูความกลัวเข้าบ้านและเข้าใจยอมรับและ จัดการกับความกลัวของตัวเองด้วยกันปลดปล่อยมันได้ไหมถามตัวเองว่าปล่อยมันได้ไหมอนุญาตให้ตัวเองปล่อยเปล่าปล่อยตอนนี้ได้เปล่าเนี่ยเราฝึกทำทุกวันทุกวันความกลัวก็จะหายไปเรามาเรียนรู้เพื่อฝึกนะคะในการจัดการกับกระบวนการความคิดในสมองของเรานะคะเราจะได้รู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะถ้าในสมองของเราอ่ะมัน จัดการได้อ่ะ มันเอาอยู่อ่ะเคยเห็นคนที่รวยขึ้นตอนโควิดปะเคยได้ข่าวไหม ตอนโควิดมีเศรษฐีระดับโลกเกิดขึ้นหลายร้อยคนนะทุกคนระดับโลกนะคือรวยมากๆเหมือนล้านเส้นล้านอะไรอย่างเงี้ย เศรษฐกิจเป็นทั่วโลกไหมโควิดอ่ะเป็นทั่วโลกไหม เป็นเฉพาะประเทศไทยเปล่าโควิดอ่ะ ในประเทศไทยมีเศรษฐีรวยขึ้นเพราะโควิดไหม เราแค่ไม่รู้นะเฮ้ย มันใช่มีคนตุ๊กทุกคนเนาะ ตอนโควิดมาเราก็ไม่ได้แย่นะเพียงแต่ว่าเราเหมือนกับต้องปรับตัวเนาะเพราะว่า พี่ตุ้มก็ให้พวกเราหยุดไปหลายวันใช่ปะจำได้ไหมที่แบบป้าหลวงสั่งปิดโรงงานแล้วครูพี่ตุ้มไปเจรจากับป้าหลวงอะ จะบอกเฮ้ยปิดมันปิดบ่ได้แล้วมูนี่เขาจะกินอะไรยังเขามามีการยะ อ่ะอนุโลมแต่ว่าต้องมีมาตรการอะไรเงี้ยจำได้ปะ เราก็ไม่แย่นะเฮ้ยตอนนั้นยอดขึ้นนะจำได้ไหม ตอนนั้นอะยอดขึ้นแล้วก็แบบ กลายเป็นว่าเราขายดีไปอีกในทุกวิกฤตมันมีโอกาสเสมอแต่เราจะมองหาหรือเปล่าเราว่าโอกาสมันอยู่ตรงไหนสมมุติว่า ในการข้างหน้าครูสมมุติเฉยๆนะ ไม่ใช่สมมุติหรอกตอนนี้มันก็เป็นละ ค่าครองชีพสูงขึ้นพวกเราว่าเราอยู่ได้ไหม อยู่ได้ไหม อยู่ได้ยังไงเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันเนาะตอนขึ้นไลฟ์เราจะอยู่ได้ยังไงในสภาวะที่เข้าก็ขึ้นราคาจากกระสอบ 1,500 เป็น 1,800 ทำโมสังโคป้อมึงสอนขึ้นใบขึ้นง่าวขึ้นกระสอบตึง300น้ำป่าจากซาวเป็น30น้ำยาปรับผ้านุ่มเอ่ยใดที่เราใช้ในชีวิตประจำวันดีนะจ๊ะแชมพูไม่ขึ้นราคาพวกเธอใช้แชมพูฟรีใช่ไหมจ๊ะสบู่ฟรีใช่ไหมจ๊ะยาสีฟันฟรีใช่ไหมจ๊ะตลอดชีวิตเนาะโรงงานนี้ดีๆอย่างน้อยประหยัดเดือนละหลายร้อยจริงปะ ดีไหมปรบมือให้ 4YL หน่อย ครูรู้สึกมันดีมากอะมันไม่ได้แค่ตัวเราจริงไม่จริงเผื่อแผ่ไปยังลูกนี่ความเจตนาของครูพี่ตุ้มนะ ไปถามแด่ โรงงานขับรถยนต์เปิ้นแจกรถยนต์ก่อน ครูก็ว่าไปเลยขายไปแจกรถยนต์ก็เจ๊ง โรงงานขายน้ำป่าเปิ้นแจกน้ำป่าให้สุขเขาไปกินบ้านก่อน แต่ครูรู้สึกว่ากูทำอะไรกูต้องได้อันนั้นอ่ะ ครูรู้สึกว่าการให้สวัสดิการเพิ่มอ่ะมันทำให้เราอ่ะประหยัดเงินขึ้นได้เหมือนเราอ่ะยิ่งทำไปเยอะตอนนี้มีครีมขี้แฮตัวไหมเนาะมีครีมรักแร้ใช้ด้วยเลิศป่ะ ไม่มีใครเหม็นขี้แฮอีกต่อไปตอนนี้เพราะว่าโรงงานแจกฟรีใช้ตลอดชีวิตด้วยแล้วไม่ใช่แค่เราเผื่อแผ่ไปยังครอบครัวเราทุกคนด้วยทีนี้ค่ะ ในทุก วิกฤตมันจะมีโอกาสเสมอนะคะนี่มานงนิดกมลชาวลีสุดใจทิพวรรณบุญเสริมสวัสดีทุกคนค่ะครูแชร์เรียบร้อยแล้วครูไปยาวนะ ในสภาวะโควิดในสถานะ เขาเรียกว่าสภาวะที่ทุกคนกำลังรู้สึกแย่โดนลดการทำงานเราเปรียบเทียบเนาะเมื่อมันผ่านมาเหตุการณ์วิกฤตใหญ่ที่มันผ่านมา มันมีอยู่คนนึงมันมีอยู่หลายคนไม่ใช่คนเดียวละค่ะเขามองหาว่าเฮ้ย คนอยู่บ้านเนี่ยคนไม่ออกไปข้างนอกอ่ะกูต้องทำยังไงวะกูถึงจะมีรายได้ เขาเริ่มนะคะเริ่มคิดนะคะเขาเรียกว่า มองหา โอกาสในวิกฤตเช่นสมมุติว่าพี่อุดอยู่บ้านเปิ้ลเพิ่งออกบ้าน กินอย่างน่ะสมมติอยู่ในเมืองเนาะอยู่บ้านนอกเนี่ยก็ไม่เตียวเข้าสวนแหม กินผักกินหญ้ากินอะไรอย่างก็ไปกินก็กินไปแต่คนในเมืองมีสวนไหม ปลูกผักพักละปลูกได้ก่อน มันกินอะไรอย่างกันเขาก็เลยคิดค้นว่ากูจะทำยังไงวะให้อาหารไปเสิร์ฟถึงคนได้โดยที่คนไม่ต้องออกมาเจอกันเพราะว่าเป็นโควิดเขาก็มี Delivery เห็นปะเขาก็มี Grab โตจนช่วงโควิดจำได้ไหมอีคนทำ Grab แม่งรวยเลยนะ แล้วมีคนทำอาหารอยู่บ้านรวยมีไหม ไม่ต้องเปิดหน้าร้านนะสมมุติอยู่คอนโดหรืออยู่บ้านก็ทำอาหารแล้วก็เอาขึ้น LINE MAN คนก็กดสั่ง ช่วงนั้นอ่ะกี่ปีอ่ะวิกฤตโควิดอ่ะประมาณ 2-3 ปีใช่เปล่าทำไมเขาถึงโตขึ้นอ่ะเพราะเขามองหา โอกาสในวิกฤตที่มันเกิดขึ้นสมมุติอ่ะ after that มันเกิดสงครามขึ้นจริงๆตอนนี้มันสงครามเศรษฐกิจเนาะถ้าเกิดมันเกิดสงครามที่มันเป็นสงครามที่คนรบกันจริงๆอ่ะพวกเราว่าพวกเราอยู่ได้ไหม ทำไมรู้สึกว่าอยู่ได้อ่ะ สุขาวมั่นใจหน่อยสิว่าอยู่ได้อ่ะ
ได้ใจเข้มแข็ง
อะไรๆใจเข้มแข็งเด็ดเด็ดขนาด พี่แฮงามไหมแปลงหน้าขาวไม่แล่นไหมกินคอลลาเจนไหมเนาะ
กินวิตามินซี
อ๋อวิตามินซีขาวขึ้นไหมปากแดงไหม รู้สึกสตรองเห็นใจจิตใจเข้มแข็งว่าสั้นรู้สึกฉันสวยอะไรเงี้ยถูกต้องพี่แฮอ่ะเข้ามาออกหน้าน้ำไปอีกละ เมื่อกี้ครูพูดถึงไหนนะลูก <laughs> จะจบกับอีพี่เอ๋ยเอาข้อแรกไปก่อนนะคะ ในทุกวิกฤตมันมีโอกาสแต่เราต้องมองหาโอกาสให้ได้นะคะข้อไหนว่า1 2 3 4 5สุขโจคนเดียวเนี่ยมันจะมีโอกาสแต่ให้เราจับซิว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะ มันจะทำให้เราก่อเขาเรียกว่าเหมือนกับสร้างโอกาสในการทำเงินโอกาสในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้อย่างไรบ้าง สมมติเขาประกาศสงครามโลกปุ๊บอันนี้คุณได้อู้หัวกัวเนอะคุณเล่า by the way คือสมมติว่า worst case มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยใดอะ เวลาเกิดสงครามจะอันนี้คือฟังเนอะเปิ้ลจะปิดประเทศสูเป็นบอกตอนนี้เรากำลังอยู่ในสภาวะสงคราม แต่เราอยู่ได้เพราะอะไร เวลามันยิงกับยิงปุ๊บ ต่างประเทศปุ๊บมันจะยิงบ้านเฮาแหมกูรอดแต่เศรษฐกิจจะไม่ดีนะ เศรษฐกิจจะปิดตัวนะไม่มีนักท่องเที่ยวเขาจะปิดชายแดนปิดด่านทันทีจะไม่มีใครทำมาค้าขายเราต้องคิดตอนนี้ค่ะว่าถ้ามันเป็นขึ้นจริงๆอ่ะ กูจะกินอะไรวะ ยุง <laughs>
นี่ใช่ไม่หิวอ่ะ
กินอะไรไอ้แม็กกินอะไร แต่เราทำงานได้นะเพราะอะไรรู้ป่ะ กูได้ส่งออกกับเปิ้ลเหรอจริงไม่จริงเขาขายให้ใคร คนในประเทศจริงป่ะเราอยู่ได้ไหมโรงงานเราอยู่ได้เนี่ยเห็นไหมเห็นข้อดีละหนึ่งกูมีการทำอยู่ ถึงไม่มีนักท่องเที่ยวกระทบเราไหมไม่กระทบเนี่ยข้อดีมองก่อนนะสองข้าวของแพงเพราะว่าคนแม่งขาดแคลนอาหารคนอื่นเขาทำอะไรไม่ได้เราต้องเตรียมนะปลูกผักบ้านใครปลูกผักได้บ้าง ปลูกได้ทุกคนไหมขี้ค้านก่อน
ที่ค้าน ยังมีที่ปลูก
มีที่ปลูก บ้านตัวตั้งเต็มพื้นที่แล้วกะ
สามหลังเต็มหมดเลย
ทำโมยังมารวยมีบ้านสามหลังเต็มพื้นที่ไหมหาที่ปลูก เนี่ยเราต้องวางแผนแล้วนะเกิดว่ามันจะเกิดปีปลายปีหรือปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย เราต้องวางแผนแล้วว่าเราจะอยู่จะกินยังไงพึ่งตัวเองตามเศรษฐกิจพ่อหลวงเนาะก็คือพอเพียง โดยไม่พึ่งข้างนอกเดี๋ยวนี้เราพึ่งฝรั่งคุยเรื่องอะไรวะเนี่ยครูสอนเรื่องอะไรเนี่ยเราพึ่งฝรั่งมากไปก็คือพึ่งเมืองนอกมากไปด้วยส่งออกนำเข้าเยอะเกินไปมันทำให้เราสูญเสียศักยภาพในการบริหารประเทศอ่ะคือต้องพึ่งแต่ส่งออกเพราะส่งออกมีปัญหาไอ้ทำขึ้นภาษีเป็นไงล่ะอึกอึกอึกอย่างเงี้ยสิ่งที่ดีนะ back to basic ก็คือทำยังไงวะลองเขาเรียกว่าลองเปรียบเปยดูว่าถ้าวันหนึ่ง เราแบบ ข้าวของแพงมากเราจะอยู่ยังไงเราจะกินยังไงครูว่านะพวกเราอยู่บ้านนอกแล้วพวกเราได้เปรียบมากทุกคนที่อยู่ในเพจครูพี่ตุ้มตอนนี้ก็ได้เปรียบมากเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่เป็นคนบ้านนอกอีจวง <laughs> อยู่กรุงเทพกันน้อยมากจริงปะ เราต้องหาปลูกหากินแล้วนะเราต้องวางแผนแต่นะคำหนึ่งนะข้อ2แล้วกันอะข้ออย่างมาว่าเราต้องบอกตัวเองว่า ฉันคือผู้ชนะในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่เคยกลัวไม่ก่อขึ้นความกลัวสมมติว่า worst case เหมือนครูบอกมันเกิดขึ้นจริงๆกูอยู่ได้เตรียมใจยัง ว่าเราอยู่ได้เตรียมใจยังต้องเตรียมใจนะ ห้ามอยู่ในสภาวะว่ากลัวกังวลอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราถึงไม่กลัวครูบอกแล้วว่าต้องเตรียม ครูบอกแล้วว่าอย่าใช้จ่ายให้เกินตัวช่วงนี้ใครจะลงทุนใครจะซื้อรถซื้อบ้านเอาไว้ก่อน รอช่วงนี้ก่อนรอ after that ก่อนอย่างเงี้ยมองเขาเรียกว่าดูสถานการณ์ไปก่อนถามว่ามันได้ไหมมันซื้อได้ไหมได้แต่ว่าให้มองดูสถานการณ์ก่อนว่ามันจะยังไงวะต่อจากนี้ แล้วก็เตรียมตัว สมมุติเนาะเตรียมตัวที่ครูบอกก็คือ เตรียมที่ปลูกเตรียมแบบ สมมติว่าเราทำนาไม่ได้ไม่มีที่ทำนาที่ปลูกผักมีไหมเราอะไรบ้างที่เราจะทำให้เราลดรายจ่ายโดยที่ไม่ต้องเอาเงินไปซื้อของทุกอย่างอย่างเงี้ยแม่โสภาก็เตรียมแล้วนะ <laughs> ไปเนี่ยสวนบุรสูสวดมนต์ก่อนมาสวดเนี่ยใดไกลแม่ดีน่ะ ปวดหัวขนาดเลยสูแข้งก็บดีขาก็บวม ไม่รู้อะไรดีดไปโดนตัวไหนมาไม่รู้ตอนนี้จะปลูกสวนสับปะรดค่ะจะจ้างคนนะคะแล้วเมื่อวานพอคิดได้ปุ๊บทำเลยแม่เป็นคนพลังงานสูงนะน่ะ ถ้าแบบสบายขึ้นนิดนึงเอาละเห็นปะ ช่างแม่เถอะเนาะ หนึ่งนะคะฉันคือ ผู้ชนะในทุกเศรษฐกิจนะคะสอง ต้องรู้ว่าทุกการเปลี่ยนแปลงคือการเติบโตไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเพื่อฉันลงไม่ใช่นะต้องรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ฉันโตขึ้นมันเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ยดีมากเสมอทุกการเปลี่ยนแปลงทำให้ฉันมีการเติบโตทางด้านกายภาพเนี่ยคือแบบการเงินการงานเนี่ยถ้าเราบอกแบบนี้นะมันจะเปลี่ยนแล้วมันจะเข้าล็อกเราเองแต่ถ้าเราไม่บอกแบบนี้เราบ่อยขึ้นความกลัวกังวลใจกลัวไม่มีใช้กลัวไม่มีจ่ายกลัวไม่มีเงินกลัวอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะดึงดูดอะไรแบบนี้ให้บอกตัวเองทุกคนจำได้ไหมคำแรกคือว่าฉันคือผู้ชนะในทุกสถานการณ์พูดตามครู
ฉันคือผู้ชนะในทุกสถานการณ์
แป๊บหนึ่งน้ำขำคอ <laughs> สุขาจะไปรอฟังเมินกะอึกเข้าไปนะแกนน้ำ ฉันคือผู้ชนะในทุกเศรษฐกิจ
ฉันคือผู้ชนะในทุกเศรษฐกิจ
ฉันคือผู้ควบคุมสถานการณ์
ฉันคือผู้ควบคุมสถานการณ์
ฉันคือผู้ชนะในทุกสถานการณ์
ฉันคือผู้ชนะในทุกสถานการณ์
ฉันคือผู้ชนะในทุกเศรษฐกิจ
ฉันคือผู้ชนะในทุกเศรษฐกิจ
ฉันควบคุมชะตาชีวิตของฉันเอง
ฉันควบคุมชะตาชีวิตของฉันเอง
ทำหน้ามันมั่นใจว่ากูควบคุมชะตาชีวิตได้หน่อยเหรอทำหน้าแบบฉันควบคุมชะตามันควบคุมได้ตรงไหนแหมมันมั่นใจเลยอะมั่นใจสิว่าเราควบคุมได้เอ้าเชื่อมั่นไหมว่าเราควบคุมได้ ถ้าเรารู้สึกแบบนี้นะ ถึงมันจะสายไปมากเปิ้ลมาฮ้องว่าเข่าหัวเข่าคอนไปพ่องแต่วันหนึ่งมันจะกลับมันจะลุกเขาเรียกว่ามันจะลุกขึ้นมา เหมือนแบบยืนได้ด้วยสองขาของตัวเองเพราะเรามั่นใจจริงป่ะแล้วบอกตัวเองว่าฉันเข้าควบคุมได้ในทุกสถานการณ์ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกูคุมได้กูเอาอยู่แบบเนี้ย อะไรก็เอาเราไม่อยู่แม้จะเกิดเหตุการณ์สถานการณ์เราจะใช้ที่ครูบอกเมื่อกี้ก็คือเราจะปรับตัวได้เราจะมีการเตรียมตัวเราจะมีการเตรียมใจแล้วก็เตรียมเขาเรียกว่าเตรียมมือไว้รับกับทุกสภาวะสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนาะ ในความเปลี่ยนแปลงคือการเติบโตอ่ะพูดตามครู
ในการเปลี่ยนแปลงคือการเติบโต
เอาใหม่เอาใหม่ แบบพร้อมเพรียงเลยอ่ะในการเปลี่ยนแปลงคือการเติบโต
ในการเปลี่ยนแปลงคือการเติบโต
4L เปลี่ยนแปลงเยอะไหม โคตรเยอะทำมาปีนี้เข้าปีที่11เปลี่ยนอะไรบ้าง ปีหน้าปักควันละมือเนี่ยเต็มล้นไปถึงตังลุ่มนับนิ้วตีนพร้อม มันเปลี่ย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 นเรากลัวไหม เฮ้ยนี่คือคีย์ความสำเร็จนะ อะไรที่จะเกิดขึ้นนะกูเอาอยู่ กูจัดการได้กูเข้าควบคุมในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไงกูก็ปรับตัวได้ไม่เห็นเป็นไรเลยกูเอาอยู่เห็นปะรู้สึกดีไหม ถ้าเจ้าของบริษัทที่เราทำงานอยู่มี mindset แบบนี้เรากลัวหรือเปล่า พี่น้องกลัวไหม หนักกว่านี้กูก็เจอมาแล้วจริงปะพอมันเจอนิดๆหน่อยๆอีกๆอย่างเงี้ยเราสบายเลยเนี่ยเขาเรียกว่า mindset ที่จะทำให้เรามั่งคั่งร่ำรวยเจริญเติบโตได้ในทุกเศรษฐกิจเนาะอ่ะข้อสุดท้าย จงมองหาโอกาสในการเรียนรู้ทุกคนว่าแก๊ปที่ครูยกตัวอย่างเรื่อง โควิดอ่ะเขาต้องเรียนรู้ไหมกับผู้บริโภคที่อยู่บ้านแล้วสั่งของอ่ะเขาต้องเรียนรู้ปะ ผู้บริโภคต้องการกินอะไรเวลาอยู่บ้าน ต้องการความรวดเร็วประมาณไหนเขาต้องเรียนรู้และเขาต้องศึกษานะและเขาต้องลองนะเขาเรียกว่าทดลอง ทดลองเสร็จแล้วมันจะสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกเลยปะ ไม่ทุกคนว่าครูพี่ตุ้มใช้เวลาในการพัฒนาระบบการขายปลีก TikTok แต่กี่เดือนน้องดีมจำได้ไหมลูก 3 เดือน ครูประกาศกับตัวเองแล้วครูก็ประกาศหน้าเพจด้วยว่า3 เดือนนี้ครูจะไม่ไปไหนครูจะไม่เที่ยวทั้งที่เที่ยวก็ได้นะ ครูจะเที่ยวเก่งเนาะไปกรุงเทพไปเมืองนอกไปทะเลไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยแต่ครูประกาศกับตัวเองเพราะครูรู้ว่าตอนนั้นมันอยู่ในสภาวะที่เราต้องปรับตัวอย่างยิ่งยวดครูบอกตัวเองว่า3 เดือนเนี้ยกูจะลุยกูจะแบบปรับปรุงตัวเองกูจะเรียนรู้กับระบบ TikTok มันเป็นยังไงวะ เราลองทดลองยิง ad ขาดทุนไปเยอะไหมลูก เยอะนะ3 เดือนนะครูไม่บ่นสักคำครูคิดว่านั่นคือการเรียนรู้ ครูลองทำคลิปแบบนี้แม่งไม่โดนพูดแบบนี้แม่งคนไม่ชอบเฮ้ยพูดแบบนี้ได้ว่ะเฮ้ยยอดไลค์ขึ้นว่ะ ลองยิง ad ดูดิตอนแรกเรายิง ad แบบยิงแบบอีมัวอีตัวเนาะยิงแบบไม่อะไรเลยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเขาเรียกว่าเหมือนตัวแทนจำหน่ายเริ่มน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่า ระบบจีนเข้ามาระบบทุนจีนเข้ามากลายเป็นระบบตัวแทนจำหน่ายกลายเป็นระบบนายหน้าก็คือระบบพันธมิตรเขาก็ไม่สต็อกของกันเราอยู่ยังไงอะถ้าไม่มีตัวแทนช่วยขายจริงป่ะเฮ้ยกูจะไปต่อยังไงวะครูก็ต้องปรับตัวเรียนรู้ให้เวลาตัวเองได้เรียนรู้ครูจะค้ำแข้งอยู่กับการทำคลิป การยิง ad ครูไม่สนหรอกค่ะเพราะว่าไอ้นี่มันเห็นเนาะมันเห็นตัวเลขว่าแม่ทำไมค่ายิง ad แม่งแพงชิหายวะ <laughs> กำไรแม่งก็ไม่ได้แต่ครูคิดว่านั่นมันคือการเรียนรู้มันคุ้มไหม กับการเสียตังค์สมมตินะเดือนละแสน3 เดือน300,000แต่กูรู้แล้วนี่กูจะยิง ad ยังไงเฮ้ยยิงมือถือไม่ได้ว่ะแม่งกระจอกมันไม่ได้รู้ข้อมูลหลังบ้านป้าไอ้น้องดีมไปเรียนยิง ad กันพากันไปเรียนยิง ad แล้วเราก็กลับมาเรียนรู้ครูบอกตัวเองนะครูจดไว้ข้างฝาเลยว่าฉันขอเวลา3 เดือนฉันเอาอยู่ฉันคิดว่าฉันปรับตัวได้ฉันคิดว่าฉันนำพาทีมไปสำเร็จได้ครูอยู่อย่างนั้นนะคะคุณคิดหมกมุ่นคุณคิดทำแต่ครูไม่เครียดนะครูให้เวลาตัวเองได้ผ่อนคลายอะไรเงี้ยปรากฏว่า3 เดือนหลังจากนั้นขาแข็งแรงขึ้นไหมลูกขายดีขึ้นไหม เริ่มละตอนแรกก็ส่งทีละกล่อง2 กล่องขายปลีกใช่ป่ะจำได้ไหมที่หนูเอายาสีฟันใส่มอเตอร์ไซค์ไปพร้อมน้ำมาจำได้ไหมน้ำมา <laughs> เล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นเป็นยังไง
ทุลักทุเล
ทุลักทุเลเนาะ
คนซ้อนก็จะตกรถเครื่อง
คือของเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆถูกป่ะ
เออหน้าขึ้นตรงมันน่าจะมาหาหลวงตา
ไอ้คนขี่ก็ติดหน้ารถนี่หรอ
คือแบบของเยอะแต่ว่าไอดีมันมาขับรถยนต์ไม่เป็นแต่วันเสาร์มันต้องทำงานเราลดเวลาการทำงานวันเสาร์ไม่มีใครมาทำงานเนาะเพราะครูพี่ตุ้มลดเวลามันไม่มีออเดอร์ไงอีจวงกูจะไปยังไงวะอะไรเงี้ยเฮ้ยไอดีมลองดูออเดอร์ที่มาจากการขาดทุนนะจ๊ะ <laughs> คือยิง ad นะจ๊ะแต่มันเริ่มมาใช่ป่ะตอนแรกก็2 3 กล่อง4 กล่อง5 กล่องเหมือนครูนับศูนย์อะนับหนึ่งใหม่อะทุกคนแต่ว่ามันไม่ถึงกับศูนย์เพราะว่าเราอะสร้างอะไรมาเยอะแล้วเพียงแต่ปรับถูกปะแล้วปรับเยอะมากเนาะนะมาเนาะ จากแบบ ขี่มอเตอร์ไซค์มันไม่ไหวแล้วมึงไปซื้อกระสอบมาอีจวง <laughs> <laughs> ซื้อกระสอบลายๆจำได้ไหมแล้วก็เอาของใส่แล้วก็เอาใส่หน้ารถหลังๆเริ่มไม่ไหวน้องดิงไปเฮียนขับรถปะ แม่โนมากล้า <laughs> แล้วในที่สุดทุกคนก็กลับมาทำงานปกติเพราะ เรียนรู้ ถ้าไม่เรียนรู้ทำได้ไหมให้ตัวเองให้โอกาสตัวเองเปิดโอกาสตัวเองได้เรียนรู้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ศึกษาเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เขาเรียกอะไรดีอะถ้าเป็นภาษาครูพี่ตุ้มก็คือยอมลงทุนกับการเรียนรู้อะทุกคนจะยอมไหมเสียเดือนละแสนเพื่อการเรียนรู้ยอมปะ ไม่มีใครยอมจริงปะแต่ครูยอมนะไม่ได้มีชีวิตกูคนเดียวนี่หว่าลูกน้องกูตาดำๆแดงๆเนี่ยเป็นแบบ20คนเนี่ยจะไปต่อกันยังไงอย่างเงี้ยครูยอมนะ3 เดือนขาดทุนเรียบเดือนแรกก็เบาๆนะ 5-6 หมื่นอะไรเงี้ยเดือนต่อไปเริ่มแสน 2 แสนแต่3 เดือนเท่านั้นครูรู้แล้วนะว่ากูจะไปต่อยังไงจริงป่ะ สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่มาปรับปรุงสูตรปรับเอ้ยเขาขายอะไรกันยังไงอย่างเงี้ยดังนั้นค่ะไม่ต้องกลัวถ้าเรามี mindset ที่ดีว่ากูเอาอยู่กูจัดการได้กูเอาอยู่ทุกสถานการณ์กูควบคุมได้ทุกสถานการณ์มันจะไม่มีอะไรต้านทาน มันจะไม่มีอะไรทำให้ชีวิตเราตกต่ำเพราะว่า mindset เราเลิศโอเคไหมดังนั้นค่ะทุกวิกฤตมีโอกาสถ้าเราอนุญาตให้ตัวเองนะคะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรียนรู้เราอนุญาตให้ตัวเองเข้าควบคุมได้ทุกสถานการณ์เราจะผ่านทุกสถานการณ์เราจะผ่านทุกสภาวะเศรษฐกิจหรือทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราในชีวิตเราหนึ่งชีวิตวิกฤตเกิดขึ้นบ่อยไหม มาเป็นปันไหนพี่ ผ่านได้ไหม พี่อุ๊ดอายุเท่าไหร่57แก่กว่าครูพี่ตุ้ม7 ปี เจอวิกฤตหนักๆในชีวิตกี่ครั้ง นับบัดท้วน <laughs> นับมือหมูแล้วไปนับตีนต่อครูพี่ตุ้มแค่อายุ50ดูใสๆหน้าใสๆแบบนี้นะเจอเยอะไหมคะโคตรเยอะอีจวงอีนี่เพิ่งเกิดว่ะเอออีนี่ว่ะ <laughs> อีน้อยนี่เพิ่งเกิดว่ะเยอะไหมลูก ไหมชีวิตมันเหมือน roller coaster ไหมก็เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ปิ้นเดี๋ยวก็หงายกูแม่งเสียวใส่ชีวิตแต่ถ้าหนูมี mindset แบบที่ครูพี่ตุ้มบอกนะ กูแม่งจัดการได้ทุกสถานการณ์กูเอาอยู่ทุกสถานการณ์กูปรับตัวได้ทุกสถานการณ์หนูจะไม่กลัวอะไรเลยแล้วหนูจะมีชีวิตแบบนี้มันจะกึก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 แต่มันจะขึ้นเว้ยในที่สุดมันจะตีลังกาไปนิดนึงมันจะปิ้นคว่ำปิ้นหงายไปนึงแต่มันจะขึ้นโอเคป่ะมี mindset แบบนี้ไว้เลิศมาเตรียมตัวสวดมนต์กันค่ะ